ความสนุกหลายฉันอีกทั้งย่งข้าวดาไม่ได้และน้าเื้นเต้นอร่อยแบบเต็มคำทั้งหมดนี้คือชัเลนจ์ใหม่ของเราไม่ต้องสงสัยเพราะธต้องชอบแน่ๆน,น่นั่นอยู่กับที่ยังเป็นไหนเรากำลังจะเริ่ม <Hey. Okay. S 1> พวกเธอฉันขอเป็นคนแรกนะว้าวมันคือมัง,งัลงเจ๋งจัาฉันดีใจมากแถมกินหอมอร่อยด้วยอ๋เธอทำอะไรนะทอมจริงๆแล้วเธอควรรอทุกคนก่อนนะ mm hmm. มาดูกันว่าไรอยู่ใต้ฝาของฉัน mm hmm. ว้ามันเคยหมากฝรั่งเหมือนกันแต่ฉันได้มากกว่าพอลลี่เยอะเลยฉันชอบนะต้องทำจ่ากระดาษห่อโดยด่วนนี่เธอกำลังทำอะไรนะเคสกระดาษห่อมันไปว่อนเลยดีใจที่เธอทำสำเร็จแล้วฉันต้องเปิดฝาฉันบ้างว้าวมีหมากฝรั่งเป็นร้อยห่อเลยแล้วฉันจะเอากระดาษห่อออกยังไงนะเดี๋ยวฉันใช้พัดลมดีกว่าว้าวฉันทำได้ ทำข้าฉันกินบ้างสิแต่แม้แต่จะฝันเลยพอลี่พันนี่ไม่ได้อะไรเลยมันก็ไม่เป็นไรฉันมีหมากฝรั่งของตัวเองเหมือนกันฉันกินเป็นขัแรกด้วยเพราะเธอต้องรอจนกว่าฉันจะกินหมดอร่อยจังตอนนี้ฉันก็ปล่อยลูกปองล่นแล้วโอ้โอขี้แพ้เธอพลาดอีกแล้วฉันลืมแล้วว่าต้องทำยังไงฉันต้องใช้ที่สุบลมคอยดูนะตอนนี้ฉันจะปล่อยลูกปองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความคิดดีออกมาดีมากเจ้ามันสกมายและเก็บไว้ตลอดไปเลยฉันก็อยากได้ลูกปองเหมือนกันแต่ลูกปองชิ้นของฉันฉันก็ต้องกำจัดมันถ้าถึงนพลี่ฉันจะจำไว้เลยเค้เอานี่ไปเธอต้องได้รับกรรมในสักวันก็ใช่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ถ้าฉันไม่ีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำต้องกินหมักฝรั่งอีกเยอะพพหลี่เดี๋ยวนี้นะ Oh. Hmm? ฉันว่าเราต้องรออีกนานเลยเคช้ามากว้าวเขากำลังเปดลูกโป่งตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเอาึ้นบ้างเ oh. ้าทำงานลงไปพอลลี่มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะ oh. แค่เอาคืนนะ oh. อะไม่นะ oh. ฉันต้องคืนของแต่ออกมาด้วยเราต้องเอากลับมันเข้าที่หม่อง oh. มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ยุดหัว,วร oh. าอเลยทำทำสิ่งที่ต้องทำนะทั้งนี้ฉันเหนกับเธอด้วยเราต้องใช้เวลาและความพยายาม oh. แต่ฉันจะกินมันฝรั่งพวกนี้ให้หมด oh. ฉันไม่คิดมันจะยากขนาดนี้ฉันเหนื่อยจนเหงื่อออกแล้วและก้างของฉันก็ขยับไม่ได้แล้ว oh. ถึงเวลาปอดลูกโป่งแล้วฉันทําได้ทอมหยุดนะยิ่งใหญ่เกินไป oh. โอ้ไม่นะมันระเบิดือ oh. นพิเศษระเบิดเราที่นี่เลยเป็นไงบ้างทอม ฉันขยับไม่ได้ฉัน้ออยู่กับโต๊ะตามธรรมเนียมแล้วฉันต้องเป็นคนเล่าว้าวสกิตเทวไอ้ดีกว่าฟลั่งอีกมาดูกันว่าฉันกับเคทได้เลยว้าวฉันได้ลูกว่าเยอะเลยขอฉันได้เป็นภูเขาเลยถ้าเธอไม่ไหวเลยส่วนพอลลี่ไม่มีโชคเหมือนเคยพวกเธอใจร้ายมากช่างมันเถอะถ้าฉันโชคดีบ้างฉันจะไม่แบ่งพวกเธอแน่นอน ในซอมมีแค่ลูกปัดเป็นเดียวเองอ๋อฉันต้องค่อยๆกินเพื่อจได้สม่ัๆรสชาติของมันให้ได้มากที่สุดเอาลูกปัดหมดแล้วเสีงจัง้เธอคาดหวังอะไรล่ะส่วนฉันจะได้เลีมรสชาติของมันนานแสนนานแต่ฉันจะกินมันเร็วแล้วทำไมต้องเสียเวลาด้วยเพราะฉันมีลูกป่ดอีกตั้งเยอะว้าวทั้งหวานทั้งเปรี้ยวในคำเดียวฉันชอบมันยูรกอนฉันมีความคิดที่ดีแล้ว ชื่ฉันเถอะว่าแผนของฉันทำให้เธอทึ่งแน่นแน่ก่อนอื่นฉันตัองใจเลิกกวาออกมารวมกันมันจะใช้เวลานิดหน่อยแต่มันก็คุ้มค่าเสร็จแล้วมปที่ขั้นต่อไปตอนนี้ฉันอยากมันเป็นสีสีแบบนี้นี่มันน่าตื่นเต้นจังฉันเก่งเป็สร็จแล้วดูสิว่าเอกมาสวยขนาดไหนอ้อโอ้ฉันขออันหนึ่งนะว้าทำไม่ทันสังเกตเลยมันฉันจะขโมยเล็กว่ามาอีกฉันนี่นจะเล่นนะ ฉันไม่เข้าใจเลยลูกกวาดของฉันหายไปไหนมันมีมากกว่านี้นะพอลลี่เธอเป็นคนทาไม่เป็นไรลอ,อยทำไมอีกเลยจะวางกับดักมันไว้ตรงนี้แล้วเอาลูกกวาดปิดไว้เธอจะได้ไม่สังเกตถึงเวลาป้อนอีกแล้วไม่นะนิ้วชันกับดักนูมมาจากไหนกันนิวฉันหักแน่แน่เลยทําฉันรู้ว่าเธอเป็นคนท <_ S 2> าเธอไม่ควรมาขโมยลูกกวาดของฉันก่อน และฉันแบ่งสีลูกกวาดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาพูดอเพลยนกับรสชาติของแต่ละสีเขาตะกาะมากฉันแค่ลูกกวาแค่ไม่กี่เม็ดเองไม่เป็นไรทอมเดี๋ยวจะใช้บัตรเรียนเธอเองนี่มันอะไรกันพอลลี่พลิมยักษ์ข้าเป่าลูกกวาของฉันไปหมดเลยดีนะที่ลูกกวาของฉันยังอยู่ครบและฉันรัไม่ไหวที่จะกินมันแล้วเริ่มจากด้านบนดีกว่ามาดูกันว่าอะไรข้างใน น่ากินขนาดไหนไมีหลากหลายสีเลยฉันอยากกินมันพร้อมกันเลยสองแรกเหมือนแล้วถึงือเราปล่ลอยซองต่อไปแต่ถ้าชนไทยลกวกวาดลงมันโตล่ะมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยเอาล่ะมาต่อกันฉันอยู่กัวเองไม่ได้แล้วฉันเลยวันนี้ต้องใช้อะไรอีกนานออมาเล่นเล่นโทรศัพท์รอดีกว่าหรือเล่นปอบอิหรือบางทีก็เล่นนิวนักสู้ พอแล้วฉันกินไม่ไหวแล้วพูงฉันจะแตกแล้วเงินให้เราช่วยกินไหมอ๋อใช่ฉันจัดการมันได้ด้วยตัวเองเธอกำลังทำอะไรเนี่ยเคสเอาใจออกมาทำไมเยี่ยะเธอต้องอดทนหนจะทอมเดี๋ยวเธอจะได้รู้ดูสิว่าฉันจัดด้วยาออกมาได้สวยขนาดไหนตอนนี้ฉันก็ต้องลดมันได้เซอร์ไพรส์จากมันเธอได้เห็นสิ่งที่มัศจะจันของจริงมันจะมีสายรุ้งมาในจานของฉัน มันกำลังเริ่มแล้วว้าว <Wow! S 1> wow! เธอทำได้ยังไงมันเหมือนมีแวมนมอนเลยดูเหมือนใส่ลิงจริงๆด้วยฉันบอกเธอแล้วละสีค่อยๆกระจายออกมาอย่างสวยงามว้ wow! <Wow! S 1> <Wow! S 2> าวทังนี้ฉันอยากเป็นคนแรกบ้างนี่มันบ้าอะไรกันฉันไม่เคยเห็นปปคอนถังเล็กขนาดนี้มาก,ก่อน ส่วนฉันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เหมือนกันแต่ก็ยังดีกว่าของทอมไหนที่สุดชอบก็ค่อนข้างจึงบ้างฉันรู้ว่าต้องมีวันของฉันบ้างบางคนถึงันเริ่มเลยว้าวฉันดีฉจเธอจังพอลลี่ฉันกค่ต้องกินชิ้เล็กๆของฉันแล้วก็ร้องไห้แต่ฉันยังมีไม้เด็ดอยู่เธอกำลังทำอะไรยู่ทอมฉันว่าเขาทำอะไรงงอยีกแล้วเขาเธอไม่เข้าใจอะไรเลยแม้แต่จานเล็กๆแบบนี้ ก็ต้องกินอย่างมีวัฒนธรรมฉันจะใช้ซ่อมมดนี่คือสิ่งที่บุรีทำมันไม่ง่ายเลยที่จะหั่นมันแบบนี้แต่ฉันทําได้ฉันว่าเธอกำลังผ่เวลาต่างหากไม่ใช่นะฉันแค่เป็นคนมีมารยาทนะเมื่อเธออยากทําต่างหากฉันไม่สนเรื่องมารยาทหรอกฉันจะกินปอปคนของฉันอย่างมีความสุขแม้ว่ามันจะไม่เยอะมมากเลือกสิว่าฉันฉลาดขนาดไหนบอกมันรู้มาก่อนเลยว่าเธอทำแบบนี้ได้ มืนมันจะหมดแล้วโอ้ยังยังไม่เหลืออีกอันเยี่ยมไปเลยจะกินมันเป็นของหวานเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันล้อคอนอฉันหายไปไหนพร้อมจะทำะไรนะก็นะทะเลากันไปก่อนนะฉันมีสิ่งสำคัญทีต้องทำฉันต้องกินภูเขาปรอบคนนี้มันทั้งหวานอโอ้อร่อยมากทั้งตอบด้วย ฉันตั้งหน้าตั้งตารอเวลานี้มานานแล้วช่าก่อนเธออยู่กับเธอไม่นานหรอกพอนลี่ต่ฉันเห็นทุกอย่างนะอย่าแม้แต่พยายามทำมันแบบพนของฉันเราไม่ยอมให้ง่ายหรอกฉันเลยวต้องทำยองไงเครื่องดุดฟุ้นแบบพิเศษจะช่วยฉันขโมยบบพนได้แจ้งมันได้ผลทำเธออีกแล้วหรอเอาปบบพนของฉันขึ้นมานะเป็นแผนแห่ฉลิยะมากงจะทำได้ดิมั้งมากินกันเถอะ อาปากเราบางคนแล้วเคส <Yeah! S 1> ถ้าทำอะไรลงไปนี่มันเกินไปแล้วนะ <We> e. ฉันพอมที่จะเริ่มแล้ว <Yeah. S 1> นมกับโอรีโอดูน่ากินมาก <What? S 1> แต่มันน้อยมากทอมจะมองไม่เห็นเนี่ย uh huh. ว้าวฉันโชคดีอีกแล้วเยี่ยม <Okay. S 1> ถ้าจะรู้อะไรกี่ยวกับโชคดีพอลลี่เดี๋นี้ก่อนสิของฉันมันเยีเ่ยมไปเลย mm. แล้วทอมเธอก็ขี้แพ้ all right, all right. ระวังหน่อยเธอกิดทำคุกกี้ของฉันหล่นแนะ่นั่นก็ดีสิเ <Okay. S 1> ชื่อฉันเถอะคุกกี้อะไรเลยทำให้ฉัน,นมีความสุขได้คุกกี้คกรอบมากแล้วมันก็เข้ากับนมสุดๆอ้ไม่นะฉันทำคุกกี้ตกลงไปในแก้วฉันต้องเอามันออกมาก่อนที่มันจะเปื่อยแต่มือฉันมันเข้าไปไม่ได้โอ้รู้แล้วฉันก็แค่ดื่มนมให้หมด แต่คุกกี้ที่เหลือจะอยู่ที่ก้นแก้วโอ้ฉันว่าฉันเกินมันลงไปแล้วตอนนี้ก็ตาฉันบอกว่าฉันไม่ต้องเอาคุกกี้ออกมาจากแก้วนะว้าวนี่อะไรมากฉันชอบมันทถาไมมีครีมเยอะด้วยและคุกกี้ก็กรอบมากด้วยส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรสชาติและผิวสัมผัสโอ้คุกกี้ของฉันตกองไปในแก้วแล้วมันดูกันว่าจะออกมายังไงพอลลี่ถ้าฉันจาไม่ทำล่ะขอบคุณคุกกี้ตอนนี้หน้าหมอฉันเปลี่ยนสีด้วยมันดีมากเลยใช่ไหม ฉันต้องใส่คุกกี้ลงไปอีกแล้วก็ทำให้มันเข้ากันแบบนี้เลยจากนั้นฉันได้ช,ช็อกโกแลตมิลชังแสนอร่อยเ <Awesome. S 1> กือบเสร็จแล้วที่หลือก็แค่ขยาว้ <Okay. S 1> วาวเธอทำอะไรอร่อยๆจริงเหรอเดี๋ยวก็เธอจได้รู้ฉันไม่สงสัยในส่วนของฉันเลยมันดูน่ากินมากเราที่จะลองไม่ไหวแล้วนึ <laughs> <laughs> วเหมือนว่าพอลลี่จะพูดถูกแผนของเธอได้ผล <Yeah. S 1> ฉันบอกเธอแล้ว ตอนนี้ก็ดูและน่าอิจฉาไปอือร่อยนมช็อกโกแลตกับคุกกี้ฉันไม่อยากดืมมันได้ลออ่ะฉันอยากดกมันให้หมดเลยว้าวดูเหมือนว่าฉันเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่แต่ไม่ต้องห่วงเธอไม่ต้องรอนานหรอกฉันจัดการมันอย่างรวดเร็วห้ามจับนะฉันไม่แผยกับตัวเองคุกกี้ทั้งหมดจะลงไปในแก้วนมว้าวนมสัเยอะมากฉันไม่คิดก่อนเลย แต่คุกกี้ทั้<ม>งหมดเป็นอย่างน้แก้วแล้วเยี่ยมอย่าเพิ่งดีใจเหลือเกินไปเคสเราไม่ไห้เธอสั่งคนเดียวหรอกกินแค่ไหนนะเธอทำไมลงไปฉันเปียกไปทั้งตัวได้นมและคุกกี้ <What? S 1> <c oughs> ฉันเป็นคนแรกโว้ไอศครีมหลายกระป๋องเลย <Wow. S 2> นี่เคตาเธอหมดนแล้ว <c oughs> ฉันรู้สึกเวียนหัว มันถึงไปชี้ตรงนั้นนะโอ้ไม่นะรู้สึกเหมือนฉันกำลังถูกลงโทษพริกมันเผ็ดมากเลยนะฉันทำลามรสชาติเค้กไม่ได้ด้วยซ้ำใช่เค้กนั้นเผ็ดอันตรายมากพ่อพิกแต่สิงีเหมือนฉันมันเหมาะกับการตกแต่งหน้าเค้กมากมันจะทำให้เค้กสวยงามมีสีสันสดใสและยังอร่อยด้วย วิธีทำให้เค้กก้อนนี้มันดีขึ้นไปอีกฉันทำเค้กบนเค้กอีกทีฉันแค่ต้เอาไอศครีมออกมาจากถังมันจะเจ๋งมากถ้าฉันให้เค้กสูงขึ้นด้วยไอศครีมพวกนี้ว้าวสูงมากเลยและอย่าลืมมันอร่อยหอบไปเลยตอนนี้ฉันจะลองสักชิ้นเดาได้เลยว่ามันต้องเยี่ยมมาก นี่มันเจ๋งมากอย่างที่ฉันคิดเลยอร่อยรึเค้กมันที่เรอาจจะอยากลองมากใช่ไหมแน่นอนอยากสิไม่ล่ะเธอไม่ได้ลองหรอกแต่เธอต้องการเค้กของฉันไปทำไมเมราะเธอไม่เคกเผ็ดสุดเผ็ดร้อนของเธอรอยยู่กินสิหวังว่าฉันจะไม่พ่นไฟออกมาในคำแรกนะอวยพรฉันด้วย ไม่นะปากของฉันกำลังไหมนี่มันน่ากลัวาม,มากฉันไม่ยอมกินคำต่อไปแน่ๆนี่มันทรมานกาันชัดๆอ,อ๋อเหรองั้นเธอต้องเจอก,กับวงล้อแห่งการลงทันมันดูก,กั้นว่าเธอจะถูกลงทันแบบไหนโซฟิกตาบาสโกมันจะทำให้แกนเถิดเปิดขึ้นไปอีกมาฉีดลงไปเลยเธอกำลังทำอะไรนะหยุดนะจากสีฟ้ามันกลายเป็นสีแดงเลยนี่มันสยองสุด<ป>ๆปากฉันต้องไหมแน่ถ้าไฟไหมที่นี่ก็เป็นเผาเทอร์ทอมฉันไม่รู้สึกถึงปากของตัวเองเลย เธอเป็นคนออกมาจากหูด้วยออฉันว่าฉันก่จะบินไปไหนเธอต้องกลับมากินเค้กหมดนะจะเหมือนว่าครั้งนี้เราต้องหยุดวงล้อด้วยตัวเองแต่ต้องปิดตาก่อนนี่มันอะไรกันไปยังเนสกับแตงกวาดองแล้วฉันทำยังไงทาสลัดเหรอ ใช่แล้วแหละส่วนฉันต้องโชคดีแน่นอนขอให้ฉันได้อะไร,รอย,รอยไม่ยุติธรรมเลยต้อมุ่นอีกรอบเถอะทุกอย่างยุติธรรมถ้าเธอคิดโกงเธอต้องใจงกับวงล้อแห่งการลงทันและช็อกโกแลตเขาใช้อยู่ไหนละ่ะฉันรังเนถึงล่ลาและช็อกโกแลตแท่งส่วนฉันต้องทำเบิร์กได้วันที่สุดนี่มันอ้วนมากเลย <c oughs> ฉันต้องน้ำหนักขึ้นแน่ไม่มีแต่ไขมันแ <c oughs> ต่หนุ่มถึงร่ำเบี่ยมมาก ฉันอยากกินมันตลอดเลยล่ะแล้วฉันจะบีบมายองเนสลงไปบนเค้กได้ยังไงมันข้นมาก What Oh Awesome ฉันมีความคิดดีๆแล้วโดย้ี่ล่างของฉันก็ข้นเหมือนกัน <Light. S 1> ดังนั้นฉันจะใช้มันเหมือนซีมเมนต์ฉาบลงไปบนเค้กแบบนี้ oh. นี่ต้องเป็นซีมเมนต์ที่อร่อยที่สุดในชีวิตฉันเลย Ok mình có là liền mình hay thua đến lục kinh! Awesome Ồ, oh, mình đùi đi mơ Sẽ giật lon mình cần anh Ồ, Chị có chocolate ở bên đó Giờ mình lời Giờ này sẽ có đất cái rồi rồi Bây giờ nến ngon ngon bây giờ mà thực thi Còn mơ ในที่สุดแต่มันดูไม่น่ากินเลยมีอะไรแปลกกับเค้กของฉันโอ้เพามันยังไม่เรียบดีฉันต้องเช็คอีกรอบงั้นในระหว่างนั้นฉันใช้ลูกกิ้งมันเกลี่ยมายองเนสให้ทั่วฉันรู้แล้วว่ามีบางอย่างไม่ถูกฉันต้องแก้ไขมันนิดหน่อยฉันบนโอ้ยนี่นี่มันอะไรกันมันคือมายองเนสเหร เฮ้ผิวเฮ้ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำและทำเค้กฉันพังหมดเลยนี่เธอหล่อมาใส่มือฉันทำไม้แล้วเธอจะได้เลิกกวนฉันสักทีช่วยฉันออกไปหน่อยโอ้โน้ฉันไม่มีเวลามากนฉันต้องใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปบนเค้กนี่ไงตอนนี้มันดูเจ๋งมากมันออกมาสมบูรณ์แบบแล้วฉันใส่ตังกวาดอวลงไปได้ยังไงจริงๆมันยากมากเลยโดยเฉพาะตอนที่เหมิดเธอติดอยู่ในหลอ ตัเค้ก่อนฉันก่อนซิมันใหญ่มากเร่งมันช็อตเลิศเต็มไปหมดเลยฉันอยากกินบ้างอย่างน้อยก็ให้ฉันลองบ้างสิเดี๋ยวฉันแบ่งแค้กให้ฉันนะตัวเธอเหรอมันดูน่าทึ่งดีแย้ไม่มีทางชิ้นเล็มาหั่นนี้เป็นของฉันคนเดียวอร่อยจังพวกเธอต้องลองทำที่บ้านด้วยนะมันอร่อยจนฉันมันใหญ่ไม่ถูกเลยฉันต้องลองของฉัน Ừ, ฉันไม่ได้ดีใจกับมันเท่าไรอ่อะแต <laughs> ่น่าจะได้เห็นหน้าตัวเองแค่อนฉันมันสยองมากแล้วรอบนี้ฉันจะได้อะไรนะว้าวสายไหมเยีย่ยมหมัมว่าฉันได้อะไรอร่อยเหมือนกันวะอนี่มันแค่เทียนจิว๋ว แล้วเธอก็ต้องกินเทียนนั่นด้วยมันคงตลกมากเลยที่ได้ดูส่วนฉันจะกินสายใหม่ของฉันแต่ก่อนอื่นฉันอยากเล่นกับมันก่อนเผืมันทำเป็นหนืดได้ด้วย <Netherlands> ไม่ใช่แค่หนวดนะมันเขาได้ด้วย <Netherlands> ใช่ตอนนี้ฉันคือจอห์นสลัดสายใหม่นี่เจ๋งไปเลยอร่อยสุดๆและที่สำคัญก็สนุกด้วยเห็นด้ว <Netherlands> ย ฉันจะกินมันด้วยบอกว่าเธอไม่ว่านะมันอร่อยมากอร่อยเหรอนี่เอาสายใหม่ของฉันขึ้นมานะว้าเฮ้ฉันไม่อยากให้เธอแต่มันอีกแล้วเอาล่ะฉันตกแต่งเค้กดีกว่าฉัาจะทำให้แน่ใจว่าฉันตกแต่งมันทั่วเค้กนี่ดูสิฉันทำสันน่ารักๆกับสายใหม่ได้ด้วยละมีทั้งก็ตายแล้วก็เป็ด มันดูดีมากบมนเค้กของฉันตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้วโอ้อร่อยมากอย่างที่คิดเลยเค้กกระเทียนก็เจ๋งเหมือนกันแต่ฉันจะกินมันยังไงดีฉันเข้องจุดไฟมัง้งแค่นั้นมันออกมาสวยแน่แน่เห็นด้วยเค้กออกมาเจ๋งมากตอนนี้ก็ถึงเวลาจุดเทียนที่ทำให้เจ๋งขึ้นไปอีกและตอนนี้ก็ถึงเวลาเป่าเทียนตลออะไรดูสิสัญญาณเตือนไฟไม่ดังเป็นเพราะเธอ <No. S 1> ตอนนี้เธอทุกคนเปลี่ยนหมดเลยฉันจะทำยังไงดีน้ำโง่ทั้งหมดเป็นเพรเธอ Oh no <c oughs> เป็นดีนั้นที่เคงไม่เสียหายเท่าไหร่ <What? S 1> ฉันต้องพูดแบบเดียวกันไม่ได้แต่มันดูน่ารัยสุดๆอ w e ถึงเวลาฉันเล่าของฉันเหมือนกัน ใช่แท่งก็สนุกดีแต่เค้กนี่อร่อยสุดๆเลยฉันมีความสุขจัง <S <S บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเค้กก้นไหนในชาเลนจ์ที่เธอชอบมากที่สุดและอย่าลืมส,สั b สคร i b e ช่องอาหาร่มด้วยน,นะที่นี่มีแต่คนสนุก